สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปาย อยู่กับพ่อใหญ่สำลีพาเราะ พาพี่พาน้องครับ มาชมกลุ่มผู้สูงอายุครับ บ้านเขาแก้วศรีสมบูรณ์ครับ เฮ็ดงานฝีมือครับพี่น้อง ต้อนรับแขกมาจากจันทบุรี พาพี่พาน้องมาชมบรรยากาศครับ งานฝีมือจากกลุ่มผู้สูงอายุครับ บ้านเขาแก้วศรีสมบูรณ์ อำเภอทุ่งเสลี่ยม จังหวัดสุโขทัยครับผม เดี๋ยวจะพามาเบิ่งหยังแหน่ครับพี่น้อง ตามมาครับ เดี๋ยวจะพามาเบิ่งการเฮ็ดใบพัด จากใบลอตเตอรี่เก่าครับ บ่ต้องถิ่มครับ เก็บไว้ครับ ตอนนี้กำลังพับครับผม ทำใบพัดจากลอตเตอรี่นะครับ ออกมาแล้วครับ ทำใบพัดจากลอตเตอรี่ครับ เก็บมาฝากพี่ฝากน้องทุกผู้ทุกคนครับ กลุ่มผู้สูงอายุ บ้านเขาแก้วศรีสมบูรณ์
เขาแก้ว โรงเรียนผู้สูงอายุเขาแก้ว
โรงเรียนผู้สูงอายุเขาแก้ว อำเภอทุ่งเสลี่ยม จังหวัดสุโขทัย
มีจำหน่ายนะคะ
มีจำหน่ายครับ
บาท
ใบพัดจากลอตเตอรี่ ผู้ใดซื้อแล้วบ่ต้องถิ่มครับพี่น้อง เก็บไว้
เก็บไว้เด้อ
เก็บไว้ เก็บไว้
ที่โรงเรียนนะคะ โรงเรียนเข้าเมือง
เก็บไว้ เก็บไว้ครับ พาเบิ่งงานฝีมือครับ คุณแม่ทำงานฝีมือกัน
เดี๋ยวเดือนหน้าเดี๋ยวจะสอนการทำโมบายอีกทีนึงนะคะ
โอ้ มีโครงการอีกหลายอย่าง
เดี๋ยวทำเลย
เป็นกลุ่มนักเรียนผู้สูงอายุ
โรงเรียนผู้สูงอายุ
โรงเรียนผู้สูงอายุ ตำบลเขาแก้ว ต่อมาครับ
นี่
สานกล่องข้าวครับ กล่องข้าวครับพี่น้อง กล่องข้าวจากใบลานครับพี่น้อง เป็นความสวยงามครับผม
ไหนได้ เดินได้ ไปได้เหรอ
สานกล่องข้าวจากใบลานครับพี่น้อง โอ้ย เบิ่งความน่าฮัก งามครับ สวยงามครับ กล่องข้าวจากใบลานใบตาลครับ ให้พี่พาน้องมาชมบรรยากาศนะครับ ดู
นี่ตะกร้า
เนี่ย ต่อมาเป็นตะกร้านะครับ ตะกร้าครับผม สวยงามครับ ตะกร้าสวยงามครับผม กลุ่มนักเรียนผู้สูงอายุเขาแก้ว อำเภอทุ่งเสลี่ยม จังหวัดสุโขทัย
ใส่ที่ให้ดู
เนี่ย ต้อนรับแขก เดี๋ยวแขกจะมาครับ แขกจะมาจากจันทบุรี ของความสวยงามครับ ลงตะกร้าครับพี่น้อง เก็บบรรยากาศมาฝากพี่ฝากน้องครับ ทางนี้มีอะไรบ้างครับ น้ำพริกครับ
นี่มีน้ำพริกปลาร้าสุกค่ะ
น้ำพริกปลาร้าสุกนะครับ
จ้า ไว้ทำต้อนรับ มาจากอะไร
จันทบุรี น้ำพริกปลาร้า
จ้า
มะหมอกมะม่วง
ข้าวต้มใบเตยค่ะ ข้าวต้ม
เนี่ย ข้าวต้มใบเตยก็มีนะครับ ข้าวต้มใบเตยครับพี่น้อง ข้าวต้มใบเตยครับ ส้มแผ่นมะม่วง โอ้ ทำสวยงามครับ กลุ่มนักเรียนผู้สูงอายุเขาแก้วศรีสมบูรณ์ เบิ่งหมวก เบิ่งติบข้าวครับ ติบข้าว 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 ถุงผ้าถุงย่ามครับผม เป็นความสวยงามครับผม กลุ่มแม่บ้านครับ นักเรียนผู้สูงอายุเขาแก้วศรีสมบูรณ์ มีตะกงตะกร้าครับ ผู้ใดสนใจก็มาเบิ่งได้ครับ ติบข้าว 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 ดูความสวยงาม ขอบคุณนะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับผม คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับผม